จาคะการเสียสละการแบ่งปัน การให้การเสียสละการแบ่งปันนั้นต้องวางจิตอย่างไรพระองค์ชี้ไปที่ การวางจิตละความตระหนี่อันเป็นมลทิน ถ้าเรามีการให้โดยที่เรา วางจิตแบบอื่นเนี่ย พระองค์ตรัสสอนกับสารีบุตรว่า เราจะไม่ได้ผลใหญ่ไม่ได้อานิสงส์ใหญ่ หรือจะได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ ส่วนใหญ่จาคะการเสียสละการให้ของเราเนี่ย มีการวางจิตหลายแบบ ดังนั้นถ้าใครเคยอ่านหนังสือเรื่องทาน โยมจะทราบว่าการวางจิตในการให้ทานนั้น มีค่อนข้างมาก พระศาสดาตรัสบอกว่าคนบางคนเนี่ยหวังผลในทาน มีจิตผูกพันในผล มุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้ เขาก็เลยตัดสินใจให้ข้าวน้ำผ้ายวดยาน ระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ การวางจิตแบบนี้ จะได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ไม่ได้ความเป็นอริยะ กลับไปตรวจดูทานที่เราให้ตั้งแต่เกิดมาจนถึงบัดนี้ เราให้ทานแบบไหน หวังผลกันไหม มีจิตผูกพันไหม มุ่งการสั่งสมหรือเปล่า ปรารถนาไหมเมื่อเราตายไปจะได้เสวยผลของทานนี้ พวกนี้ตั้งจิตแบบนี้จะไปเป็นเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกะนี่คือผลใหญ่แค่นั้น แต่หลังจากตายจากเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกะแล้วคือเมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้วก็เป็นผู้ที่ต้องกลับมาเรียกว่าเป็นอาคามี เป็นอาคามี ต้องกลับมาสู่สังสารวัฏไม่พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย ไม่ว่าเราจะวางจิต แบบอื่นเช่นว่า คิดว่าให้ทานเป็นการดีหรือว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย หรือคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่า หรือทำตามฤาษีที่ทำมาในครั้งก่อนหรือว่าเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ เชื่อว่าในข้อที่ให้เพื่อความปลื้มใจปิติใจนี่ถูกสอนกันเยอะเหมือนกัน ให้ไปเถอะให้แล้วสบายใจมีความสุขใจก็พอ แค่นี้ก็คงพอแค่ได้ผลใหญ่แต่ก็ยังไม่มีอานิสงส์ใหญ่ ไม่ได้ความเป็นอริยะ ดังนั้นถ้าเราไม่เข้ามาเสพคบคำของพระศาสดาเราจะไม่รู้สัจจะความจริง ว่า ความจริงนั้นเป็นอย่างไร ดังนั้นคนสองคนให้ทานคนหนึ่งวางจิตถูกต้องคนหนึ่งวางจิตไม่ถูกต้อง คนวางจิตถูกได้เป็นอริยะด้วย คนวางจิตไม่ถูก ยังไม่ได้ความเป็นอริยะยังเป็นปุถุชนอยู่เลย ทั้งที่มีการให้เหมือนกัน ดังนั้นถ้าเราวางจิตถูกเนี่ยพระองค์บอกว่าจะได้ไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นพรหมกายิกาและหลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์ สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมาคือเป็นอนาคามี เป็นอริยบุคคลขั้นที่สาม นี่คือสิ่งที่เราไม่ ค่อยเคยได้ทราบกันมาก่อน ว่าแม้แต่การให้ทานนั้นเป็นอริยบุคคลได้ถ้าวางจิตถูกต้อง เป็นถึงอนาคามีนะ บางทีเราก็ไปมองหรือไปปรุงแต่งหรือไปฟังฟังกันมาว่า เป็นอริยบุคคลเนี่ยยาก ก็พูดกันไป แต่ไม่ได้ มาดูว่าพระศาสดานั้นตรัสไว้อย่างไร การวางจิตละความตระหนี่ก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะ เราไม่เคยวางจิตแบบนี้ เราลองคิดดูว่าเราให้เรามีการให้สักครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วเราจะวางจิตละความตระหนี่เราจะทำยังไง ก็ไม่ง่ายนะ วิธีอย่างหนึ่งก็คือถ้าโยมคิดว่าโยมหวังผลเมื่อไหร่ หรือคิดในแง่มุมที่พระเจ้าตรัสไว้เมื่อไหร่เนี่ยคิดว่าให้ทานเป็นการดีทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย ตัดความคิดนั้นไปซะ เดี๋ยวมันจะมาเหลือกรอบของการละความตระหนี่อันเป็นมลทินเอง